สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ช่วงเย็นๆ อากาศร้อนเริ่มจะเย็นลงครับ พาพี่น้องมาดูมาชมไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ขนาด 14 ตันกับ 200 กิโลกรัม เล่นดินดานพี่น้อง เอา kobelco SK 140 LC รุ่น 11 เดินทางจาก ระยองครับสู่เมืองบุรีรัมย์ เพราะว่ากำเนิดเกิดที่ ตำบลกสิทธิ์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง kobelco SK 140 LC รุ่น 11 เล่นงานปากบ่อครับ ดูสติกเกอร์น้องรุ่น 11 นะ เป็นทรงอย่างนี้ โอ้ ทางชันครับทางชัน มีลั่นครับคันนี้มีลั่นน่าจะ175พี่น้อง เนี่ยจัดเต็มปุ๊บ ไม่ต้องเอาเยอะครับ วันละหมื่นวันละ 8-9 พันพอได้ต้มปลาคอพี่น้องปลาคอใหญ่นี่เนี่ย ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ เกี่ยวธุรกิจรถขุดหรือว่าธุรกิจดินธุรกิจรับจ้างนะครับ ธุรกิจก่อสร้างปัจจุบันก็ต้องใช้รถขุดนะครับ เอาให้น้องได้ชมกัน กับ kobelco SK 140 LC รุ่น 11 โดยใช้ Isuzu เพิ่งพอรุ่น 11 แล้วใช้เครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับตัวใหม่ แต่ก่อนจะใช้แต่มิตซูมานะครับแต่ว่าระดับ 200 ใช้ฮีโน่อยู่แล้วครับ เรา เอา จัดเต็มเลยจัดเต็ม ทางชันๆพี่น้อง รถไถมาปาดแล้วสบายๆครับ เอา ไอ้คันนี้นี่จัดจริงๆครับ ช่วงเย็นๆดูก็จะ วิวจะสวยดีพี่น้อง ก็คันนี้ก็ส่วนใหญ่รถขุดนะครับ ระดับ104 103 120 104ก็จะดาว 10% ก็ประมาณสัก 300,000นะครับนะ ถ้ารถ3 ล้านก็300,000นะถ้ารถ4 ล้านก็400,000ถ้า5 ล้านก็500,000ส่วนอัตราการส่งก็ล้านละ20,000นะพี่น้องหมายความว่ารถราคา2 ล้านก็40,000 3 ล้านก็60,000เป็นอย่างนี้ครับ48 เดือน แต่ปัจจุบันบางค่ายก็ให้ถึง60นะครับ kobelco ก็มี103เหมือนกันนะครับ130 140 103ก็ใช้มิตซู104ก็ใช้ อีซูซุครับนะ ค่อนข้างจะความประหยัดนี่ยกให้เขานะพี่น้องถือว่าโอ้ ถือว่าประหยัดนะครับ ส่วน การตักดิน ก็โอเคครับนะอย่างที่เห็นน้องอย่างที่เห็น สบายๆ มันทำให้ผลประกอบการนั้นทำให้เถ้าแก่หรือว่าเจ้าของรถนั้น มีกำไรเพิ่มนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเชื้อเพลิงก็ค่อนข้างจะ ที่รู้กันนะพี่น้องนะงั้นเราต้องหารถที่มีความประหยัดนะครับ มีความประหยัด แล้วก็kobelco ก็ถือว่าเป็นเครื่องอีซูซุแล้วก็ปั๊มคาวาซากิ K7V ตัวเดินนับเจสโก้ ความประหยัดนะเป็นเลิศอยู่แล้วครับ แล้วก็อะไร ก็หาง่ายพี่น้องนะครับ ศูนย์นี่30นะปัจจุบันนี่30 สาขานะ ก็ทำให้ ถ้ามีปัญหาก็วิ่งเข้าศูนย์เลยถ้าอยู่โซนบุรีรัมย์ก็สุรินทร์ครับนะวิ่งใกล้ๆ นะ กับอุบลขอนแก่นเนาะ เอา <laughs> ต้องค่อยๆครับเดี๋ยวโดนเบียดครับ ก็เมื่อรถประหยัดเชื้อเพลิงแล้วนะครับ เราไปรับงานมันก็ได้ผลผลิตนะครับได้กำไร เพราะว่าการส่งงวดก็ถือว่า โอ้ ถ้าดาว 10% ส่งวันละ 2,000 นะพี่น้อง 2,000 นิดๆด้วยงั้นต้องเก่งครับต้อง ทำบัญชีแล้วก็ รอบคอบนะครับ รอบคอบ แล้วก็ มีระบบการจัดการ พูดถึงทำบัญชีน้องทุกอาชีพต้องทำแม้แต่รถดำก็ต้องทำนะ หรือขายไก่ขายก๋วยเตี๋ยวทำกาแฟ ทำ YouTube ก็ต้องทำบัญชีกันครับวันหนึ่ง ค่าเชื้อเพลิงเท่าไหร่ค่ากับข้าวเท่าไหร่ค่าเครื่องดื่มเท่าไหร่ นะครับ ค่าอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่ นะครับบวกลบคูณหาร อย่างรถขุดนี่ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ประมาณ 3,000 นะครับ 3,000 ต่อวันนะ คนขับประมาณวันละ700-800 ครับนะค่าเชื้อเพลิงก็ 2,000 นิดๆนะครับ ก็ 3,000 งั้นถ้าเราทำงาน แล้วค่ากับข้าวนะครับค่ากับข้าวค่าเครื่องดื่ม ลูก ทีมงานอีกน่าจะจาก 3,000 เป็น 4,000 5,000 นะน้องค่าใช้จ่ายวันละ 5,000 นะ งั้นถ้าท่านมีรถขุดก็อย่างวันนี้ได้ 160 เที่ยวครับ160 เที่ยวเที่ยวละ100ก็ 16,000 ค่าใช้จ่ายเนาะ ไป 5,000 ก็เหลืออยู่ 11,000 นะครับประมาณนี้นะครับนี่เราทำบัญชี แต่วันต่อไปอาจจะได้80 เที่ยวหรือ50 เที่ยว60 เที่ยว นะครับ ค่าใช้จ่ายก็ อาจจะ 3,000 4,000 ต้องทำบัญชี นะครับทุกอย่างแม้จะไปซื้อผักปลาผักอะไรก็ต้องทำนะครับ แล้วก็สรุปออกมา ว่าวันหนึ่งเราจ่ายไปเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่วันที่สองบางทีก็ติดลบนะครับ ไปเปิดบ่อใหม่นี่ วิ่งไม่ได้เติมน้ำมันอย่างเดียวต้องทำทางเสียเป็น 4-5,000 นะ ก็มีครับนะ ติดลบจริงแต่ว่าวันนี้เราได้10,000 กว่า แล้วก็ วันต่อไปได้ 8,000 7,000 6,000 9,000 10,000 แต่ว่าบางวันติดลบ 1,000 อย่างนี้ครับ เราก็ถัวเฉลี่ยกันครับ นะต้องทำบัญชีพี่น้อง แม้แต่ขายข้าวมันไก่ก็ต้องทำบัญชี นะครับ ทุกอาชีพต้องทำพี่น้อง แล้วจะออกรู้ว่าเรามี กำไรเท่าไหร่นะครับ ลงทุนไปเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ ค่าตอบแทนเท่าไหร่นะ ก็อย่างรถดำก็ต้องเหมือนกัน เติมน้ำมัน500เติมน้ำมัน800อ้าว หรือว่าค่าใช้จ่ายวันละ1,000ดิ วันนี้วิ่งได้40 เที่ยวก็ได้ 2,000 หักไป1,000ก็ได้1,000ครับประมาณนี้นะฟังครับแต่ว่ารถขุดนั้น รถขุดถ้างานเยอะนะครับมีงานเข้ามาเยอะมีนายหน้าเยอะมีพรรคพวกเยอะอยู่ได้น้องอยู่ได้นะครับ แต่ว่าค่อนข้างราคาสูง เราก็ต้องหา รถเทรลเลอร์ด้วยครับ เพื่อแบกเขาไปทุกที่นะ ก็ชมไปบ่นไปกับชาติเจริญทรัพย์นะครับมีอะไรก็ปรึกษาได้ถ้าสนใจkobelcoตั้งแต่ เล็กๆจนถึงรุ่นครับ รุ่น480ก็มี SM 200 SM Mark 10 104 75 35 55นะครับ ก็ ไปดูไปชมได้ครับนะมี เซลล์ใกล้บ้านท่านหรือว่าสอบถามได้ครับ ก็คือผมก็รีวิวให้น้องได้ชมมาทุกค่ายน้องทุกค่ายนะ ก็ เล่าสู่กันฟัง นะครับจากประสบการณ์แล้วก็ ได้สอบถามเถ้าแก่ทั้งหลายนะครับ ว่า เอ๊ะ ทำยังไงธุรกิจดินจะอยู่รอดนะครับ จะอยู่รอด <laughs> จะอยู่รอดนะ ทำยังไง ก็ต้องศึกษาดีๆครับ เพราะว่าลงทุนเยอะนะครับ อ้าว เวลาหมด หมดเวลาพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ